อืมพอถ่าย ถ่ายอ่อยเนียงนะ
ขึ้นยืนนะครับ
เปไม่ต้องไปนั่งอ่ะแม็กมานั่งนี่มานั่งใกล้ๆครูมานี่อ่ะบอลบอลให้เต็มก่อนให้เต็มก่อน อ่ะ นั่งให้เต็มก่อนอ่ะ เหลือกี่ตัวเอาเข้าไปนั่งเข้าไปนั่งก้านนู่นเข้าไปนั่งเก้าอี้ก่อน เก้าอี้แถวนี้ให้เต็มก่อน แม็กเข้าไปนั่ง นี่นี่นี่ตัวนี้ไม่